นาย UNEED ภูมิใจเสนอ The Cloverfield Paradox จะเป็นอย่างไรถ้าหากพลังงานทุกอย่างบนโลกนี้ มันก็กำลังจะหมดลงในอีก ห้า ปีข้างหน้า และเท่านั้นยังไม่พอวิกฤตพลังงานที่กำลังเกิดขึ้นนั้น มันก็ต้องทำให้โลกที่เราอาศัยอยู่ มันต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล เรื่องราวในหนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องก็เริ่มที่โลกที่ตอนนี้ทรัพยากรพลังงานทุกอย่าง บนโลกที่เราอาศัยอยู่นั้น มันก็กำลังจะหมดลงในอีก ห้า ปีข้างหน้า จึงทำให้เหล่าบรรดานักวิทยาศาสตร์หัวกะทิจากทั่วโลก ต่างก็ช่วยกันแก้ปัญหาวิกฤตพลังงานที่กำลังเกิดขึ้น โดยการสร้างสถานีอวกาศกลางที่ถูกออกแบบเพื่อทำภารกิจการทดลองที่มันก็มีเครื่องเร่งอนุภาคชนิดพิเศษ เพื่อให้สามารถผลิตพลังงานอิสระเพื่อทำการแก้ปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้ได้ และกลางดึกของคืนวันนี้เอง ทุกคนต่างก็ต้องต่อคิวเข้าปั๊มเพื่อรอที่จะเติมน้ำมัน ซึ่งทางด้านไมเคิลเขาก็ได้พูดกับเอวาภรรยาของเขา ถึงเรื่องที่ทีมของเธอนั้นก็ได้ขอให้เธอไปช่วยเกี่ยวกับภารกิจเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตพลังงานที่นอกโลก และหลังที่เธอได้ขึ้นไปร่วมทีมกับเพื่อนที่สถานีอวกาศกลางคอปเปอร์ฟิลด์ที่มันก็มีตัวแทนจากหลายประเทศมาร่วมทำภารกิจนี้ เพื่อพวกเขาจะได้ทำการทดลองยิงเครื่องอนุภาคชนิดพิเศษที่เป็นแหล่งกำเนิดพลังงานให้กับโลกแบบไม่มีวันหมดสิ้น แต่มันก็ดูเหมือนกับว่าหลังที่เวลาผ่านไปสองปี พวกเขาต่างก็ยังคงล้มเหลว ซึ่งวันนี้เองหลังที่เธอได้พูดคุยกับไมเคิลผ่านวิดีโอคอล ไมเคิลเขาก็พูดบอกกับเธอว่าตอนนี้ที่โลกมันก็กำลังวุ่นวาย เพราะมันก็ดูเหมือนกับว่าที่โลกมันก็กำลังจะเกิดสงครามแย่งชิงพลังงานเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ และในขณะที่ทุกคนภายในสถานีอวกาศต่างก็เริ่มหมดหวัง จู่ๆทางฝั่งนักวิจัยชาวรัสเซียกับเยอรมัน พวกเขากลับลุกขึ้นมาทะเลาะกัน พูดคุยเกี่ยวเรื่องปัญหาระหว่างประเทศของพวกเขา ก่อนที่หัวหน้าทีมอย่างเจสัน เขาก็จะเข้ามาขวาง พร้อมกับทำการไกล่เกลี่ยพวกเขาทั้งคู่นั้นทำการแยกย้ายกัน และหลังที่พวกเขาดูข่าว ที่หลังออกอากาศทางทีวีบนโลกว่าทางด้านมาร์คสเตมเบิลเขาก็ได้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าเขาก็รู้สึกกังวล เกี่ยวกับเรื่องการทดสอบของเครื่องเร่งอนุภาคนี้ เพราะมันก็อาจจะฉีกเยื่อหุ้มของเวลาในห้วงของอวกาศ ซึ่งผลที่จะตามมานั้นมันก็คือทุกมิติต่างๆมันก็จะพุ่งชนกัน ทั้งอดีต ปัจจุบัน หรือแม้แต่กระทั่งอนาคต ซึ่งมันก็อาจจะส่งผลทำให้สัตว์ประหลาดหรืออสูรกายโผล่ออกมาก็เป็นได้ และพอผู้การได้ยินแบบนี้เขาก็เลยรีบสั่งลูกน้องทำการปิดหน้าจอก่อนที่เริ่มทำการทดสอบเครื่องเล่นอนุภาคต่อไป และมันก็ดูเหมือนกับว่าการทดสอบในครั้งนี้มันก็จะได้ผลดีกว่าทุกครั้งเพราะพวกเขาก็สามารถเก็บกักพลังงานได้มากกว่าครั้งแรกแต่ในขณะที่พวกเขาก็กำลังตื่นเต้นดีใจ จู่ๆหน้าจอของเครื่องมอนิเตอร์มันก็แจ้งเตือน และก่อนที่แผงควบคุมพวกนี้มันก็จะระเบิดและทำให้ตัวของพวกเขานั้นก็ถูกแรงดูดจนตัวลอยติดเพดานก่อนที่ร่วงตกลงมากระแทกกับพื้นเขาอย่างจัง และทันทีที่แทมเจ้าหน้าที่ของจีนเธอเห็นว่าระบบดับเพลิงมันก็ไม่ทำงานจึงทำให้เกิดไฟไหม้จึงทำให้ทางด้านชมิดเขาจึงรีบวิ่งออกไปเพื่อทำการระบายอากาศและหยุดเพลิงไหม้ได้สำเร็จก่อนที่ทุกคนจะเข้ามาทำการเช็คความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้น และพวกเขาก็พบว่าโลกที่เคยอยู่ตรงหน้าของพวกเขานั้นมันก็ได้หายไป ซึ่งเมื่อเห็นแบบนี้พวกเขาจึงพยายามใช้กล้องทุกตัวของยานทำการส่องดูโลกแต่มันก็ไม่พบแถมตอนนี้พวกเขาก็ยังไม่สามารถติดต่อกับคนบนโลกได้เนื่องจากสัญญาณนั้นก็ขาดหายจึงทำให้โวคอฟเขาก็เลยพูดบอกทุกคนว่าเหลือเรื่องนี้มันจะเป็นเพราะผลจากการทดลองที่พวกเรานั้นทำไป ที่ทำให้พวกเรานั้นต่างตกอยู่ในสภาพนี้ จึงทำให้ทางด้านผู้การเขาก็เลยพยายามตั้งสติและแบ่งหน้าที่ลูกทีมของเขาออกไปทำการสำรวจและซ่อมอุปกรณ์ที่เสียหายให้มันกลับมาสามารถใช้งานได้อีกครั้ง แต่ทันทีที่เอวาเธอมาทำการตรวจสอบดูไจโรหรือเข็มทิศของสถานีลำนี้ซึ่งเธอกลับพบว่ามันก็หายไปก่อนที่พวกเขาจะได้ยินเสียงบางอย่างที่ดังขึ้นและพบว่าเสียงร้องที่โหยหวนที่มันก็น่าสะพรึงกลัวนั้นมันก็ดังออกมาจากผนังของยานและทันทีที่พวกเขาช่วยกันเปิดออกดูกลับพบว่ามันก็มีใครบางคนที่ติดอยู่ที่ด้านในแถมตัวของเธอนั้นกลับถูกสายของวงจรของยานลำนี้แทงตามร่างกายจนเธอก็ได้รับบาดเจ็บและเท่านั้นยังไม่พอสาวปริศนาคนนี้เธอก็ยังพูดเรียกชื่อของเอวาจนทุกคนในยานต่างก็ต้องมึนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและหลังที่พวกเขาช่วยพาเธอมาได้แล้วพวกเขาก็รีบพาเธอมาทำการรักษาที่ห้องพยาบาล ส่วนตอนนี้ที่โลกมันก็เหมือนกับว่ามันก็จะมีเหตุการณ์ระเบิดขึ้นหลายจุดก่อนที่มีสายโทรเข้าพร้อมกับพูดบอกกับแฟนหนุ่มของเอวาว่าเหตุที่ระเบิดเกิดขึ้นก่อนหน้านี้มันก็เป็นฝีมือของใครกันและภาพก็ตัดกลับมาที่ยานซึ่งหลังที่มังหมอชาวบราซิลเขาได้ใช้สุดยอดเครื่องมือในการแพทย์ทำการเร่งการสร้างเซลล์พร้อมกับทำการรักษาอาการของสาวปริศนาคนนี้จนตัวของเธอนั้นก็ฟื้นตัวและหายกลับมามีสภาพเป็นปกติอย่างรวดเร็วส่วนตอนนี้ทางด้านชมิดเขาก็พาแทมมาช่วยเช็คความบกพร่องของเครื่องเช็คผัก และเขาก็คิดว่าสิ่งที่พวกเขากำลังเจออยู่ในตอนนี้ต้นเหตุมันก็น่าจะเป็นเพราะเชฟผ่านนั่นเองแต่ที่หลอนหนักไปมากกว่านั้นซึ่งตอนนี้พอทางด้านโวคอฟเขาเห็นว่าดวงตาของเขามันก็เหล่ผิดแปลกจากมนุษย์และหลังจากนั้นมันก็เหมือนกับว่าตัวของเขาก็กำลังถูกบางอย่างนั้นควบคุมให้เข้ามาทำการยกเลิกรหัสรักษาความปลอดภัยของยานลำนี้ และทำการใช้เครื่องพิมพ์สามมิติทำการปริ้นสร้างปืนออกมาก่อนที่เดินตรงไปที่ชมิดคนที่เพิ่งมีเรื่องกับเขาก่อนหน้านี้พร้อมพูดบอกกับชมิดไปว่าแกก็เป็นสายลับของเยอรมันที่ถูกสั่งมาให้ทำลายเชฟผ่าทิ้งใช่ไหม ก่อนที่ตัวของเขาจะชักและล้มลงนอนกองกับพื้น และหลังที่ทุกคนช่วยกันพาโวคอฟมารักษาตัวที่ห้องพยาบาลแต่ในขณะเดียวกันนั้นเองทางด้านโวคอฟเขาก็เกิดสำลักออกมาเป็นเลือดก่อนที่เขาก็จะตายไปต่อหน้าต่อตาของทุกคนพร้อมกับฝูงหนอนที่มันก็เพิ่งทะลักออกมาจากปากของเขา พอเห็นแบบนี้ทางด้านเอวาเธอจะรีบวิ่งออกไปด้วยความตกใจซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่ารูปถ่ายของทีมปฏิบัติการที่พวกเธอกำลังทำอยู่ในตอนนี้นั้น มันกลับมีรูปของหญิงสาวปริศนาคนนั้นอยู่ในรูปของพวกเธอด้วยและพอหญิงสาวปริศนาที่ชื่อว่าเจนเซ่นเธอฟื้นตื่นขึ้นเอวาเธอก็เลยรีบเดินเข้าไปคุยก่อนที่เจนเซ่นเธอจะพูดเล่าและพูดถามกับเอวาว่าจริงๆแล้วฉันกับเธอก็เป็นเพื่อนสนิทที่เคยเรียนและฝึกฝนมาด้วยกันและตอนนี้เธอก็ควรอยู่ในโลกพร้อมกับทำงานเป็นฝ่ายสนับสนุนให้กับพวกเราซึ่งทางด้านทุกคนบนยานลำนี้มันก็มีเพียงแค่แทมเท่านั้นที่ฉันก็ไม่เคยเห็นเธอมาก่อนซึ่งนั่นมันก็เป็นเพราะว่าทางด้านเจนเซ่นกับแทมพวกเธอก็ทำหน้าที่ทำงานในตำแหน่งเดียวกันบนยานลำนี้และพอเจนเซ่นรู้ว่าทุกคนในยานลำนี้ต่างก็ไม่มีใครเคยเห็นหรือรู้จักเธอมาก่อน มันก็เลยทำให้เธอนั้นก็เลยรู้สึกมึนงงและก็สับสนอยู่ไม่น้อยก่อนที่เธอจะทำการกระซิบพูดบอกกับเอวาว่าอย่าไว้ใจชมิดเพราะเขาก็คือคนที่ทำลายเครื่องเชฟพลาดและพอทางด้านเอวาเอาเรื่องนี้ไปพูดเล่าให้กับทางด้านผู้การฟังและพอผู้การทำการค้นหาข้อมูลการติดต่อสื่อสารของชมิด เขาก็พบว่าชมิดเขาก็เป็นสายลับให้กับเยอรมันและทำการปิดเครื่องเชฟพาดตามคำสั่งที่เขาได้รับมอบหมายมาเพื่อบีบให้ประเทศรัสเซียนั้นประกาศตัวเป็นกลาง และพอรู้แบบนี้เขาก็เลยรีบไปควบคุมตัวของชมิดและทำการขังเอาไว้ในพื้นที่ควบคุม แต่ทางฝั่งของชมิดเขาก็พูดเถียงและตอบปฏิเสธกับทางด้านผู้การไปว่าเขาก็ไม่ได้ทำและก็ไม่ได้เป็นสายลับตามที่กำลังถูกกล่าวหา และภาพก็ตัดกลับมาที่โลกหลังที่เกิดระเบิดขึ้นหลายจุดทางด้านไมเคิลที่เขานั้นก็เป็นแพทย์เขาก็เลยรีบขับรถเพื่อมุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาลเพื่อหวังจะไปช่วยผู้ได้รับบาดเจ็บและพอเขาได้รับการติดต่อมาจากเพื่อนของเอวา ว่าตอนนี้สถานีที่เอวาทำอยู่นั้นมันก็ได้หายไปจากวงโคจรและก็ขาดการติดต่อสื่อสารกับยานของเธอเรียบร้อยแล้วซึ่งพอได้ยินแบบนี้เขาก็ต้องตกใจ และพอไมเคิลเดินลงมาจากรถเขาก็ต้องช็อกเพราะว่าตึกทุกตึกที่อยู่แถวนี้มันก็พังถล่มเละแถมเขาก็ยังได้ยินเสียงร้องของตัวอะไรบางอย่างที่มันก็ตัวสูงเฉียดฟ้าก่อนที่มันนั้นจะเดินจากไป และหลังที่เขาเดินก็ไปช่วยเหลือเด็กสาวคนหนึ่งที่อยู่ตรงซากตึกที่อยู่บริเวณแถวนั้นและภาพก็ตัดกลับมาที่สถานีอวกาศซึ่งในขณะที่มันดี้วิศวกรของยานก็กำลังทำการซ่อมแซมผนังของยานอยู่นั้นจู่ๆแขนขวาของเขามันก็กลับถูกดูดเข้าไปในผนัง และพอด้านเอวากับผู้การรีบวิ่งเข้ามาช่วยแต่พอพวกเขาดึงมันออกมากลับพบว่าแขนของมันดี้นั้นมันก็กลับขาดหายไป และพอพวกเขารีบพามันดี้มาให้ทางด้านมังช่วยตรวจสอบดูบาดแผลแต่มังพูดตอบกลับไปว่ามันก็เหมือนกับว่าแขนของมันดี้มันก็พิการหรือไม่ก็ขาดมาตั้งแต่เกิดแล้วแถมตอนนี้มันดี้เขาก็ยังไม่รู้สึกเจ็บปวดแต่อย่างใดพอเห็นแบบนี้มันก็ยิ่งทำให้พวกเขาต่างก็มึนตึบกับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น และเท่านี้ไม่พอพอทางด้านชมิดเขาได้เห็นแขนที่หายไปของมันดี้เขาก็เลยรีบเรียกให้ทุกคนนั้นรีบเดินมาดูแถมเจ้าแขนนี้มันก็ยังมีชีวิตและสามารถขยับเคลื่อนไหวไปมาเป็นอิสระจากร่างกายของมันดี้อีกด้วยและหลังที่พวกเขาจับแขนของมันดี้มาขังใส่เอาไว้ในกล่องและหลังที่พวกเขาหันหน้าคุยกันและมีความเห็นตรงกันว่ามันอาจจะเป็นเพราะอนุภาคที่มีปฏิกิริยาต่อการข้ามมิติ จึงทำให้โลกแห่งความเป็นจริงทั้งสองนั้นที่มันก็อยู่ต่างกันในพหุภพก็เลยมาบรรจบกันและพบเจอในสถานที่เดียวกัน จึงทำให้ด้านเจนเซ่นเธอก็เลยโผล่มาที่ยานลำนี้ซึ่งแท้จริงแล้วทั้งเจนเซ่นและก็ชมิดที่เป็นสายลับให้กับเยอรมันจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้อยู่ในมิติของพวกเขาแต่มันอยู่ในมิติของเจนเซ่นที่เธอนั้นก็เพิ่งจากมาก่อนที่แขนดุกดิกนี้มันจะเขียนพูดบอกอะไรบางอย่างไว้พวกเขานั้นรีบไปทำการผ่าท้องของโวคอฟดูและพอพวกเขานำร่างของโวคอฟมาทำการผ่าออกดูพวกเขาก็พบว่ามันก็มีไจโรที่หายไปอยู่ในท้องของโวคอฟจริงๆและหลังที่พวกเขานำมันมาติดตั้งเพื่อทำการค้นหาตำแหน่งของพวกเขา ในที่สุดพวกเขาก็เจอโลกที่พวกเขากำลังตามหาอยู่แต่ทว่าข่าวที่พวกเขาเพิ่งเปิดดูจากในหน้าจอทีวีพวกเขาก็พบว่าตอนนี้โลกก็กำลังเกิดสงครามหลังจากที่ยานคอปเปอร์ฟิลด์ของพวกเขานั้นมันก็ถูกทำลายจนร่วงตกลงไปยังโลกซึ่งพอเห็นแบบนี้มันจะทำให้เขารู้ว่าโลกที่พวกเขาเห็นอยู่ในตอนนี้นั้นมันก็ไม่ใช่โลกของพวกเขาแต่เป็นโลกในมิติของเจนเซ่นก่อนที่พวกเขาจะช่วยกันทำการซ่อมเชฟพาดเพื่อหวังที่ลองยิงมันอีกครั้งเพื่อช่วยกันหาทางกลับบ้านที่พวกเขานั้นจากมาส่วนตอนนี้ทางด้านไมเคิลหลังที่เขาช่วยเหลือทางด้านเด็กสาวที่ชื่อว่ามอลลี่เขาก็เรียกเธอพามาที่หลบภัยพร้อมกับทำแผลให้กับเธอ ส่วนที่ด้านในยานในขณะที่แทมกับชมิดกำลังช่วยการซ่อมยานอยู่นั้นพอแทมเธอเห็นข้อบกพร่องเธอก็เลยพูดบอกกับชมิดไป ว่าการระบายอากาศภายในยานลำนี้มันก็น่าจะสามารถช่วยได้และพอเธอทำการตั้งค่าเธอก็กลับพบว่าน้ำมันก็กลับมาทะลักเข้ามาในห้องพื้นที่ปิดล็อกแห่งนี้แต่พอทุกคนรู้มันก็สายไปซะแล้วเพราะน้ำที่กำลังท่วมสูงอยู่นั้นมันก็เกิดกลายเป็นแรงดันที่ทำให้กระจกนั้นมันก็ร้าวจนแตกทำให้อากาศที่ด้านนอกของยานก็เปลี่ยนแปลงให้น้ำกลายเป็นน้ำแข็งจนทำให้แทมนั้นเธอก็ต้องตายไปในที่สุดและหลังจากการตายของเธอจึงทำให้พวกเขาก็เลยได้ไปขอความช่วยเหลือจากเจนเซ่นที่เธอนั้นก็ทำงานในตำแหน่งและหน้าที่เดียวกัน เพราะถ้าหากพวกเขาไม่มีแทมก็คงไม่สามารถซ่อมเครื่องนี้ให้กลับมาสามารถใช้งานอีกครั้งได้เป็นแน่และพอทางด้านเจนเซ่นเธอยอมตอบตกลง แต่เธอก็มีข้อแลกเปลี่ยนที่คิดจะขอเอาข้อมูลสื่อสารของทางด้านชมิดภายในยานลำนี้ทั้งหมดพร้อมกับกระสวยพาเธอกลับไปยังบ้านและพอทางด้านเจนเซ่น ให้เอวาดูคลิปวิดีโอว่าในโลกอีกมิติที่เธออาศัยอยู่นั้นลูกๆของเอวาพวกเขาก็ยังมีชีวิตเพราะที่มิติเดิมที่เธออยู่ลูกๆของเอวาก็ต้องตายจากอุบัติเหตุในการสร้างเซลล์พลังงานในยุควิกฤตที่โลกนั้นขาดแคลนพลังงานซึ่งเมื่อเห็นแบบนี้มันจึงทำให้เอวาก็เลยพูดบอกกับผู้การว่าฉันก็อยากพาพวกคุณเดินทางกลับไปยังโลกแต่ฉันก็เลือกแล้วที่จะไม่เดินทางกลับไปกับพวกคุณในมิติที่ฉันจากมาเพราะฉันก็อยากไปเจอหน้าลูกเพื่อพยายามพูดเตือนว่าพวกเขาก็อย่าคิดที่ทำการสร้างเซลล์พลังงาน แต่ทว่าหลังที่มันดี้สามารถซ่อมอุปกรณ์ทุกอย่างจนเกือบจะสามารถใช้งานได้จู่ๆของทุกอย่างในห้องนี้มันก็กลับมีคลื่นพลังงานสนามแม่เหล็กจึงทำให้ตัวของเขานั้นก็ถูกสสารบางอย่างยึดติดเอาไว้จนท้ายที่สุดแล้วภายในห้องนี้มันก็เกิดระเบิดขึ้นจนตัวของเขาก็ต้องตายไปรายต่อไป ซึ่งเห็นแบบนี้ทุกคนต่างก็ต้องช็อกก่อนที่ทางด้านเจนเซ่นจะพูดบอกกับทุกคนว่าวงแหวนของยานลำนี้มันก็เริ่มมีปัญหาตามมาแล้วไม่ช้าหรือว่าเร็วสถานีนี้มันก็จะฉีกออกเป็นชิ้นๆจึงทำให้ผู้การก็เลยสั่งให้เอวากับมังไปช่วยทำการปลดวงแหวนที่ด้านนอกจนกระทั่งพวกเขาเดินทางออกไปที่หน้านอกยานจนไปเจอจุดที่ต้องแก้ไขแต่มันก็ดูเหมือนกับว่าไม่ว่าพวกเขาจะพยายามช่วยปลดมันยังไงมันก็ไม่ยอมขยับซึ่งพอรู้แบบนี้ทางด้านผู้การก็เลยสั่งให้เอวากับมังกลับเข้าไปที่ด้านในเพื่อทำการปิดระบบ และทันทีที่พวกเขาเข้าไปที่ด้านในยานแล้วผู้การก็เลยพูดบอกกับพวกเขาไปว่าการที่ปลดวงแหวนมันต้องล็อกประตูนี้และผมก็จะจัดการปัญหานี้ด้วยตัวของผมเอง ก่อนที่ขอร้องเอวานั้นให้เธอช่วยพาทุกคนกลับไปยังโลกและในที่สุดผู้การเขาก็สามารถปลดมันได้ทันเวลาก่อนที่ยานลำนี้มันจะระเบิดแต่นั่นมันก็ต้องแลกมาด้วยชีวิตของเขาและหลังที่เอวาพูดบอกกับทุกคนว่าเราจะทำการยิงเครื่องอนุภาคนี้ทั้งหมดสองครั้งและเราจะไม่พลาดเพื่อเดินทางกลับไปยังโลกที่พวกเรานั้นจากมาแต่ทว่าหลังที่เจนเซ่นเธอไปก๊อปปี้ข้อมูลของยานตามที่เธอต้องการได้แล้ว และทันทีที่เธอขโมยปืนออกมาเธอก็ตัดสินใจที่จะกระแทกเอวาจนตัวของเธอนั้นก็สลบไปก่อนที่ใช้ปืนที่เธอถืออยู่นั้นใช้ขู่ทางด้านมังที่สามารถสั่งยิงเชฟพลาดเพราะเธอก็ต้องการเครื่องยิงอนุภาคนี้เดินทางกลับไปยังมิติของเธอเช่นกัน และหลังที่เจนเซ่นตัดสินใจที่ทำการฆ่าปิดจ็อบมังจนตายในที่สุดและหลังที่เธอได้กุญแจจากมังมาแล้ว เธอก็เดินตรงไปยิงใส่ชมิดและพอทางด้านเอวาเธอฟื้นตื่นขึ้นมาและเห็นภาพเพื่อนๆของเธอจากกล้องว่าพวกเขานั้นก็กำลังตกอยู่ในอันตรายเธอจะรีบเข้ามาพูดคุยกับเจนเซ่นก่อนที่เจนเซ่นจะพูดเล่ากับเอวาฟัง ว่าปัญหาในโลกที่เธอก็กำลังเผชิญอยู่นั้นฉันก็จำเป็นที่จะเอาเครื่องนี้กลับไปซึ่งถ้าหากฉันไม่ได้มันฉันก็จำเป็นต้องฆ่าพวกเธอทุกคนเพื่อช่วยชีวิตทุกคนบนโลกของฉัน และหลังที่เจนเซ่นพยายามยิงชมิดซ้ำไปอีกหนึ่งดอกเธอก็พยายามไล่ฆ่าทางด้านเอวาต่อและหลังที่สองสาวบู๊ต่อสู้กันในที่สุดเอวาก็สามารถแย่งปืนจากเจนเซ่นได้พร้อมกับยิงใส่กระจกที่ด้านหลังที่เจนเซ่นนั้นยืนอยู่จนในที่สุดตัวของเธอก็หลุดออกไปที่ด้านนอกของยานและก็ต้องตายในที่สุดและหลังที่เอวาทำการปิดล็อกห้องและออกมาพร้อมกับรีโมทสั่งยิงแล้วเธอก็รีบวิ่งกลับไปช่วยผ่ากระสุนเพื่อช่วยชีวิตชมิดเอาไว้ก่อนที่เธอจะตัดสินใจทำการติดต่อตัวของเธอในมิตินี้พร้อมกับพูดบอกกับเอวาไปว่าตัวของฉันก็อยู่อีกมิติหนึ่งและเดี๋ยวฉันจะส่งข้อมูลการสร้างที่ถูกต้องของเชฟพลาดส่งไปให้กับเธอเพื่อช่วยโลกในมิติที่เธออยู่ พร้อมกับพูดย้ำกับตัวของเธอว่าการสร้างเซลล์พลังงานที่ติดตั้งอยู่ในบ้านของเธอนั้นก่อให้เธอนั้นรีบไปเอามันออกซะและเอวาเธอก็ได้พูดทิ้งท้ายกับตัวของเธอในอีกมิติหนึ่งเอาไว้ว่าครอบครัวและลูกๆมันก็คือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของฉันและก็เธอจงจำมันเอาไว้และหลังที่พวกเขาช่วยกันยิงเครื่องอนุภาคในที่สุดพวกเขาก็สามารถกลับมาอยู่ในมิติเดิมก่อนที่ทำการยิงเป็นครั้งที่สองเพื่อทำการปล่อยพลังงานให้กับโลกพร้อมกับแจ้งให้ทุกคนได้รู้ว่าภารกิจที่พวกเธอทำนั้นมันก็สำเร็จแล้วโดยที่หารู้ไม่ว่าโลกที่เธอจากมานั้นมันก็กำลังเลวร้ายถึงขั้นสุดและในขณะที่เอวาเธอก็กำลังจะเอายานลงจอดพวกเธอกลับพบกับสัตว์ประหลาดร่างยักษ์ที่มันก็สูงเฉียดฟ้าโผล่ขึ้นมาพร้อมกับขู่ร้องอย่างบ้าคลั่งซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าการทดลองของมนุษย์ที่พยายามยิงเครื่องอนุภาคของเชฟพลาดนั้นเพื่อพยายามจะให้ได้มาถึงพลังงานแบบไม่มีที่สิ้นสุดมันจึงส่งผลทำให้เกิดช่องว่างระหว่างมิติทำให้สัตว์ประหลาดตัวใหญ่ยักษ์มันก็เลยบุกเข้ามาในโลกในภาคที่หนึ่งและก็ภาคที่สอง และเรื่องราวของ The Cloverfield Paradox ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังแนวนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ